สวัสดีค่ะ นี่ก็จะมาแกะของขวัญคริสต์มาสนะคะ อันนี้เพื่อนวิลเลียมให้มานะคะ Are you ready ฮะ อ่ะ open วิลเลียม open open here open here สงสัยไม่รู้นะคะว่า ก็เห็นเป็นกระดาษไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย คงแบบว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน อ่ะวิลเลียม วิลเลียมลูก อ่ะ อ่ะวิลเลียม open open อ่ะ keep open โอ้ What inside? What inside? Wow! ว้าว อ๋อ บอลลูนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมที่แบบว่าวิลเลียมชอบ <laughs> เฮ้ย นี่จ้า ก็จะเป็นรถหนึ่งคันนะคะ นี่ นี่ของเด็กเนาะ นี่นะคะวิลเลียมก็ได้เป็นสมุดนะคะ Magic Painting ว้าว Made free นี่นะคะ นี่น่ารักก็แบบว่าช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของน้องนะคะ นี่ ว้าว Wish ว้าว วิลเลียม love the car, yeah. Say thank you, Maria, in here. Thank you, Maria. Wow. Shall we open this? Yeah. Can open this one. Oh, we don't know how to do it. Need to time to deliver the present. อันนี้ก็แม่ก็ไม่แบบสันทัดของเล่นเด็กเท่าไหร่ อันนี้เป็นแบบว่า use the water pen to reveal rainbow picture อันนี้เป็น Shall we open this one? เดี๋ยวจะมาทาให้ดูนะคะว่ายังไงนะคะ ง่วงนอน Made free. How to do it? Exciting. โอ้ย แล้วมันมี use scissors ใช่เดี๋ยวแม่ใช้กรรไกรนะ Really exciting. โอเค Ooh.
Let me check how to do it. Add water to your special pen to make the effective scene blurs in the life that add it pen dry water. The ink disappears just like magic. Oh, the pen is easy to refill to the fun can enjoy again and again. Discover wonder. อ๋อ ก็คือใช้เติมน้ำนะคะ เติมน้ำแล้วก็เอามา เติมน้ำแล้วก็เอามาระบายนะคะ ว้าว Should we do it? Time to deliver that present. เดี๋ยวพาอันนี้ได้รถด้วยนะคะ ได้รถ ได้ลูกโป่งด้วย เดี๋ยวแม่เติมน้ำให้นะคะ Be careful. เดี๋ยวว่างๆนะคะ เดี๋ยวจะ มาทำให้ดูนะคะ เพราะว่าวิลเลียมสนใจแต่รถนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็เป็นสมุดคริสต์มาสเนาะ แบบไอเดียให้เด็กๆอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีปากกาเติมน้ำได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ Drawing นี่นะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ โอ้ย Wash. We open the car later. โอ้ย